เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอได้มีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศมาเลเซีย เพื่อจะไปดูคอนเสิร์ตของศิลปินเกาหลีวงหนึ่ง แต่แล้วการเดินทางในครั้งนั้น กลับทำให้เธอได้พบเจอกับเรื่องราวสยองขวัญ ที่เธอไม่มีวันลืม ในช่วงที่เธอเดินทางไปถึงโรงแรมแห่งนั้น ที่อยู่ในประเทศมาเลเซีย โดยเธอไม่คิดว่าที่ต่างประเทศ เธอจะได้พบกับเรื่องราวที่น่ากลัว ไม่แพ้กับตอนที่อยู่ไทยเลย ในระหว่างการเดินทางนั้น เธอได้เดินทางไปคนเดียว และนัดเจอเพื่อนของเธอที่คอนเสิร์ตเลย ซึ่งแน่นอนว่า การจองโรงแรมและที่พักนั้น เธอต้องนอนพักอยู่เพียงลำพัง มันเลยทำให้เธอ ได้พบเจอกับเรื่องราวแบบนี้ ในวันที่เธอได้ออกจากประเทศไทย เพื่อจะเดินทางไปที่ประเทศมาเลเซีย เธอได้ออกเดินทางในช่วงตอนเย็น และถึงประเทศมาเลเซียในช่วงเวลาดึกค่อนข้างมาก ด้วยความที่ตอนนั้น เธอเดินทางคนเดียว เธอเลยคิดว่า จะนั่งรถไฟเข้าไปในเมืองในตอนเช้าจะดีกว่า เพราะไม่รู้ว่า จะเดินทางไปยังไง และก็กลัวจะหลงทาง หากเดินทางคนเดียวในตอนกลางคืน มันคงจะอันตราย เธอจึงเสิร์ชหาที่พักในโทรศัพท์ของเธอ เกี่ยวกับที่พัก ที่เธอจะพักในคืนนั้น ในตอนที่เธอกำลังหาที่พักอยู่นั้น เธอได้พบกับโรงแรมมากมาย แต่แล้วก็ได้เจอกับโรงแรมแห่งหนึ่ง ที่เธอดูแล้ว มันโอเคเป็นอย่างมาก โรงแรมที่เธอได้เจอนั้น เป็นโรงแรมที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่อะไรมากมาย แต่บรรยากาศโดยรวมนั้นดูดี ห้องพักสวย ด้วยความที่เธอเป็นผู้หญิง ที่เดินทางคนเดียวในตอนนั้น เธอก็ต้องเลือกที่พักที่ค่อนข้างปลอดภัย ปรากฏว่าเธอได้เจอที่พักแห่งนี้ ที่เธอคิดว่าทุกอย่างมันโอเค เธอเลยตัดสินใจที่จะนอนพักที่นี่ในคืนนี้ พอเธอเดินไปถึงที่พัก บรรยากาศโดยรวมนั้นโอเคเป็นอย่างมาก เธอเห็นลูกค้าที่เข้ามาพักมากมาย พอจะทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้าง พอเธอได้เช็คอินเข้าห้อง และตั้งใจที่จะอาบน้ำและเข้านอน หลังจากที่เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว เรื่องแปลกๆก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาทันที ในช่วงที่เธอกำลังจะอาบน้ำ ต้องขอบอกก่อนว่า โรงแรมที่เธอพักนั้น จะเป็นโรงแรมกึ่งโฮเทลด้วย และห้องน้ำที่เธอต้องเข้านั้น เป็นห้องน้ำประเภทรวม แต่จะมีการแยกชายหญิง และแบ่งเป็นห้องๆไป เช่นห้องสำหรับอาบน้ำ ห้องเข้าทำธุระ และห้องแต่งตัว ซึ่งจะแยกเป็นโซนๆไป ตอนที่เธอกำลังจะเดินเข้าไปในห้องน้ำ พอเธอเปิดประตูเข้าไป เธอก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที เพราะในตอนนั้น มันไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำเลย ด้วยความที่เป็นห้องน้ำรวม จึงมีห้องน้ำอยู่หลายห้องเรียงกัน พอเธอเห็นว่าในตอนนั้น มีเธออยู่เพียงคนเดียว ด้วยความกลัว เธอจึงเปิดไฟทุกดวง ที่มีอยู่ในห้องน้ำทั้งหมด เพื่อจะทำให้หายรู้สึกกลัวขึ้นมาบ้าง หลังจากนั้น เธอได้เริ่มอาบน้ำ พออาบน้ำไปได้สักพัก เธอได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังใช้ไดร์เป่าผม เป่าผมอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำ พอเธอได้ยิน ก็รู้สึกชื่นใจขึ้นมาบ้าง และได้อาบน้ำต่อ ไม่ได้สนใจอะไรรอบข้าง จนอาบน้ำเสร็จ เธอยังคงได้ยินเสียงของไดร์เป่าผมอยู่ และจังหวะที่กำลังเปิดประตูห้องน้ำ ปรากฏว่าเสียงของไดร์เป่าผมนั้น ได้หายไป และก็ได้ยินเสียงของคนชักปลั๊กออก เธอจึงรีบเดินไปดูตรงบริเวณหน้ากระจก ว่ามีใครยืนอยู่ไหม แต่ปรากฏว่าตรงนั้น ไม่มีใครอยู่เลย สุดท้ายแล้ว เธอไม่อาจรู้ได้เลยว่า สิ่งที่เธอได้ยินนั้น คืออะไรกันแน่